ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ <coughs> ปากสีเข้มไปปะแป๊บนะแส อืมเติมชมพูเข้าไปหน่อย กลับมาแล้วจ้าเอาวันนะโกโกวันนะโกวันนะโกเอาวันนะโกเอาปะกะปะกะปูปาเปาปีปะปะกะปะกะปูเปาเปาวันนี้เป็น feel ว่าฉันกลับมาละรู้สึกเหมือนคุณจะพูดถึงฉันอยู่นะคะฉันยืนอยู่ตรงนี้ละมีอะไรก็พูดมาสิ วันนี้เป็น feel ว่าทุกคนบอกตรงนะเคยไม่เข้าใจเคยงงว่าจะชอบกินอะไรนักหนาอีเมนูเนี้ยเป็นไร ชอบกินอะไรนักแต่พอเราได้เปิดเราก็ไม่รู้เราจะได้ปิดเมื่อไหร่กับเมนูไอ้พวกอะไรดองๆเนี่ยไอ้พวกแซลมอนดองกุ้งดองอะไรดองเนี่ยเปิดแล้วมันปิดไม่ได้เข้าใจยังเปิดสักราชแล้วเปิดเลย เนี่ยแค่พูดคือน้ำลายเอือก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 ถ้าแบบกินอะไรกินอะไรเมื่อก่อนอยากย้อนเวลาไปตบปากตัวเองพูดทำไมฮึไปดูถูกเขาทำไมเขาอร่อยนะเนี่ยเมนูเนี้ยวันนี้ก็เลยเป็น feel ว่าจะมาทานอะไรคุณเคยเป็น feel ว่าแซลมอนดองอ๋อเฮ้ยมอไซค์ผ่านไปอ๋อหรือเป็น feel กุ้งดองอ๋อเฮ้ย มอไซค์ผ่านไปอ๋อเป็น feel แซลมอนดองหรือเปล่าเป็นอาหารทะเลดอง วันนี้เป็น feel ดองเกาหลีดองซีอิ๊วเกาหลีจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดคือ texture มันของดองมันจะแบบนิ่มๆกรุบๆคำโตๆเต็มคำแบบแซลมอนเต็มคำจิ้มน้ำจิ้ม เคี้ยว แล้วหลบข้างซ้ายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องตักกุ้งเติม อร่อยนี่ทำไมไม่บอกตั้งแต่ตอนนั้นจะได้กินมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย โอ้ว้าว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 ไปกินกันค่ะทุกคน วันนี้เมนูของเราจะเป็นสี่เมนูนี้จากโคเรียดองว้าฮ่าฮ่าฮ่าว้าฮ่าฮ่าฮ่าว้าฮ่าฮ่าฮ่า ปิ้ง
Unte Natimo koto macau unte Kau mara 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 mate Shagon boca, iso boca, balo boca, uka boca, a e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  a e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  a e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  que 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 que.
อุ้ยแกมาแล้ว มีทั้งแซลมอน กุ้งดอง หอยเป๋าฮื้อ ทูน่าถ่ายรูปก่อนนะ โอ้ย โอ้ย มีนานอนยังลูก มีนา มีนานอนยังลูก เอางี้ขอจัดการทีละอย่าง สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อันนี้ที่เรากินจะเป็นไอ้นี่ กุ้งดองกับแซลมอนดอง มีนา มีนาลูก นอนยังลูก แซลมอนชิ้นใหญ่ๆ แช่เอาไว้หรือเปล่านะ ใครเห็นก็กินหมด โคเรียดองเนี่ย กินครั้งแรกที่ไหนรู้ไหม คลิปยายมิก อร่อยยังไงอร่อยยังไง รสชาติเหมือนเดิม รสชาติที่คุ้นปาก ทำไปดีลูก ทำไปดีลูกมีนา เกินไปเปล่าวะ ไม่ต้องจิ้มเลยอะแล้วอันเนี้ยมันเป็นซีอิ๊วเกาหลีไง คือมันใช่อ่ะ ดูกุ้งก่อนนะว่า มันกรุบปะ อะไรที่ใช่ สไตล์ที่ชอบ ไม่เคยกินเลยนะ หอยเป๋าฮื้อกับทูน่าดองเนี่ย จะสั่งมาด้วย ลำพวกชอบลอง เขาเรียกว่าไอ้พวกชอบลองของ แกใหญ่ไปปอชิ้นเนี่ย อืม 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 แกไม่เคยกินทูน่าเลยอ่ะ อร่อยเหมือนกัน เขาเพิ่มเมนูเยอะเหมือนกันนะ ไม่กินตั้งแต่ เห็นเขามีแค่แซลมอนกับกุ้งนะตอนนั้นนะ แกหอยเป๋าฮื้ออะ เท่าตา อุ้ยเมื่อกี้น้ำลายสอดังออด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  ทั้งปลาชมพู ทั้งปลาส้มนัวกันไปหมด อันนี้แค่อย่างละสองกระปุกนะ แกเอ้ย แซลมอนที่คุณใจ แก เอาบอกตรงนะ ยอมรับแล้วว่าจัดจานเมื่อกี้ แอบกินไปหลายอัน อร่อยจริง ไม่จก อย่าหาว่าจกนะ ก็ ฉันกลายเป็นแซลมอน lover ไปแล้วอะจากที่ฉันไม่ชอบมาก่อน เมื่อก่อนนะหรอ ก็ชอบแกะปลาทู แต่ทุกวันนี้แซลมอน อุ๊ย เห็นเมื่อกี้ปะซีนใหญ่เวอร์ เอาซีนเวอร์ อืม มือไปเลยสิคะ อ๋อ ล่าสุดเขามีโปรโมชั่นฟรีค่าส่งศูนย์บาทด้วยนะ คือเลิศอะ อร่อยทั่วไทยอยู่ไหนก็เสิร์ฟของจริง มีจริง อืม flashback กลับมานะเมื่อกี้แก กุ้งมันแจ้งอะ เราชอบเล่าเรื่องแบบที่กระเทยชอบเจอไปใช่ปะมันมีอีกเรื่องนึงที่กระเทยต้องเจอแน่ๆแล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่าทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะคืออะไรรู้ไหมสมมติว่าเราไปซื้อของหรือเราไปร้านค้าแล้วมันจะมีคนอย่างไรไหมใครที่มีลูกก็จะเป็นแบบว่าอุ้ยสวยเลยสวยหนูลูกเรียกลูกมาดูลูกมาดูแล้วลูกมานี่เรามาลูกมาเด็กก็มาเนาะเด็กมันก็อยากเล่นอยากอะไรก็มายืนอะไรแม่ดูที่เนี่ยพี่เขาเป็นกระเทยเนี่ยเขาสวยเห็นไหม เอาแล้วหลังจากได้ยินปุ๊บกระเทยยืนอย่างนี้แล้วนะ เหมือนว่ายืนรอกรรมการชูป้ายอ่ะ แล้วเด็กก็แบบ อืมคือเราลุ้นว่าเด็กจะพูดกลับมาว่าอะไรพี่เป็นตุ๊ดเหรออืมพี่เป็นกระเทยเหรออืม เหมือนผู้ชายอ่ะอืมไม่เห็นจะสวยเลยอืมน่ากลัว รู้ว่าอยากจะให้ลูกเห็นว่า เพศมันมีหลายเพศ แต่ว่าเด็กอะเขาตอบอะไรเขาไม่ได้คิดหรอก ฉะนั้นคนที่เครียดไม่ใช่เด็กว่าเครียดว่าจะตอบอะไรนะกระเทยยืนเครียดแล้วค่ะ เด็กจะพูดอะไรวะ โอ้ย นึกออกปะ ไม่ให้กดดันนะเว้ยแบบมาดูนี่หลานนี่นั่นเขาเป็นเนี่ยมาดูเขาสวยสวยมาดูเอาแล้วกระเทยเอาอีกแล้ว อืมยืนโชว์ตัวเหมือนมาเหมือนเป็นเมียงูอะ ใครเคยแบบต้องตกอยู่ในสถานการณ์นี้มั่ง อยู่ในห้องเรียน มีเพื่อนของหายแล้วเพื่อนของอีกคนที่ของหายมันก็จะพูดว่าเดี๋ยวใครเอาไปมันก็ร้อนตัวเองแหละ มึงเราไม่ได้เอาไปนะแต่ ทำไงดีวะให้เขารู้ว่าเราไม่ได้เอาไป เดินไปบอกดีป่ะว่าเราไม่ได้เอาไปนะจะดูร้อนตัวป่ะวะอืม เฮ้ยยังไงดีเดี๋ยวนั่งเฉยๆไปก่อน หรือรอให้เรื่องมันเงียบแล้วค่อยพูดว่าแกของหายเหรอสู้ๆดูมีพิรุธป่ะวะเข้าใจปะเราไม่ได้เอาไปนะแต่ประโยคเนี้ยมันทำเราเครียดนะว่า มึงเราทำยังไงให้เขารู้ว่าเราไม่ได้เอาไปวะแม่ง แล้วยิ่งเห็นเรานั่งรู้ริ้วรวนหันมามองละรู้ริ้วรวน อีนี่มีพิรุธ มึงไม่ได้เอาไปจริงๆแต่จะพูดยังไงว่าไม่ได้เอาไปมันร้อนรนอ่ะมันไม่รู้จะพูดแนวไหนอ่ะไปพูดเดี๋ยวว่า มึงว่ามันแปลกไปอยู่ดีมันพูดว่าไม่ได้เอาเฮ้ยไม่ได้เอาไป มันเป็นสถานการณ์แบบบีบคั้นอะ วันก่อนนั่งดูข่าว ไม่รู้เขาเป็นร้านอะไรร้านอาหารหรือร้านสเต็ก อืมน่าจะร้านสเต็ก แล้วเขาอะเลี้ยงวัว เป็นวัวที่แบบเลี้ยงไว้แบบรักเอ็นดูอะให้กินหญ้าให้อะไรแต่ไม่ได้เอามาทำเนื้อสัตว์เพื่อทำการกินนะ แต่คนที่นั่งกินอะก็คือกินสเต็กเนื้อ แล้ววัวก็เดินมามองมาเล่นกินหญ้าข้างๆ สิ่งที่คิดในใจคือ ถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราจะทำยังไงวะ แบบ การกินสเต็กเนื้อติดมันอะแล้วหันไปเจอ โม โม นึกในใจเราคงนั่งแบบ <laughs> กินหมูกันจ้า เนื้อหมูมันเลิศ อ้าวเนื้อหมูนี่ หมูที่มันเราอุดอูดอะ ไม่ใช่เนื้อคาวจ้า อิ่มละ แย่ คิดเงินดีกว่า อย่าไปหา ขนมหวานกินดีกว่าเนาะ แล้วทำตัวไม่ถูกนะ แล้ววัวมายืนอยู่เงี้ย ยืนมอง โม โม โอ้โห เนื้อไก่จานนี้อร่อยจังเลยจ้า ว้าว อ้ำอ้ำ อืม เนื้อหมู ที่ลองอูดวูดร้านนี้อร่อยมากๆเลยจ้ะ โชคดีนะที่เขาไม่ได้ใช้เนื้อ เอ่อ ซี โอ ดับเบิลยู cow หรือว่าจะเป็นฟีลว่านั่งอย่างนี้ วัวเดินมาเห็นวัวมาแล้วใช่ไหม หุยโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะวัว เฮ้ยอะไรนะอะไรนะ feel หลอกไหม เพราะว่าหลอกไม่ให้เห็นภาพเดี๋ยวมันฝังใจอ่ะ เข้าใจปะเดี๋ยวมันเก็บไปคิดอ่ะโอ้ยโดนอะไรอ่ะ ไม่มีเหรอ เป็น feel หลอกไปได้ไหม หอยเป้า เติมคำ นี่ช่วงหลังๆอะตอนที่แบบล็อกดาวน์เราก็เริ่มติดเกมเนาะ อาร์ โอ วี ไม่รู้เพื่อนใครเป็นกันไหมนะ บางทีมันจริงจังไปเข้าใจปะเกมเนี่ยมาเล่นเพื่อคลายเครียด มีแพ้มีชนะเป็นธรรมดา แต่อีเพื่อนเนี่ยไม่ได้เลยนะ ทำไมไม่เดินมา ปล่อยให้ตายได้ยังไงไม่เห็นหรอมันมา ใจเย็นๆท่องไว้ว่าเราเล่นเกมเพื่อคลายเครียด มึงไม่เห็นเลยไงว่ามันเดินมาตายไม่เล่นแล้วแม่งละ เลิกเล่นไปเลย ตายแล้วเกิดใหม่นะคะเกมนี้ตายแล้วเกิดใหม่จ้ะรู้ไหมเนี่ย หรือว่าจริงจังคือตายไม่ได้เลยอันนี้คือชีวิตจริง ตัวไหนเป็นพ่อตัวไหนเป็นแม่จ๊ะ บับแดงเป็นพ่อบับฟ้าเป็นแม่หรือเปล่าเอ่ยจะได้ไปไหว้ถูกห้ามฆ่าด้วยไหม ตัวไหนเป็นพี่ตัวไหนเป็นน้องอะ ห้ามฆ่าเลยอุ้ยห้ามตาย ถ้าตายนี่คือเหมือนชีวิตจริงตายไปด้วย เหมือนโมโหเหมือนดับศูนย์ว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงไอ้มันมันตายไม่เห็นไม่ใช่ เกม เกมเล่นเพื่อความบันเทิงแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่บันเทิงจะพากันเครียดเปิดตบกันอีก มาแย่งบัฟแดงบัฟอะไรตบกันอีกเป็นจริงเป็นจัง แย่งบัฟแดงมึงทำอย่างนี้ไม่ต้องมาเล่นกันอีกเลยนะ เกม บัฟแดงเนี่ยตายแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เกิดโอ้โหไม่แบ่งเลย แซลมอนสองกระปุกหมดมีจริง โอ้ยจุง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  เริ่มกินคำเดียวสักสองสามตัวนี้แบบ ให้มันยิ่งใหญ่แบบกุ้ง อย่างเงี้ยไม่ใช่แค่กุ้ง สุดท้ายก็ได้ตัวเดียว ตก อร่อยมากเลยอ่ะแต่หอยเป๋าฮื้อเนี่ยมันอยู่ในร้านอาหารแพงๆใช่ไหมล่ะคิดว่าคนที่ชอบอ่ะน่าจะ love แต่เนี้ยกินไม่เป็นอ่ะถ้าพี่นัทอะไรเงี้ยอาจจะชอบ เออใช่ พี่นัทเขาชอบกินอาหารจีน อยากให้ทุกคนได้ลองกินว่ะทำไงดีวะหรือว่าเอางี้ไหมให้ทุกคนคอมเมนต์แล้วก็แชร์แล้วบอกว่าชอบอีสมารูอ้วยเพราะอะไร ก็แจกไปสิคะ สิบรางวัลสิบรางวัลเลยนะโหพี่อยากให้แบบว่าแชร์หรือแคปที่เราแชร์จากที่ไหนก็ได้นะแล้วแท็กมาใน ไอ จี หน่อยตอนที่แท็กมาเนี่ยพิมพ์ direct มาเพิ่มเติมให้เป็นที่อยู่ให้หน่อย เพราะเวลาเลือกเนี่ยมันจะได้ง่ายเนี่ยเราต้องไปเลือกเราต้องพิมพ์ไปบางทีข้อความไม่เข้าเวลาแท็กมาเนี่ยพิมพ์ ดี เอ็ม มาด้วยเลยว่าที่อยู่คืออะไรเข้าใจปะจะได้จิ้มจิ้มจิ้มสิบคนให้ลองกินกันก็แท็กมาด้วยให้ดูด้วยนะตอนกินว่าอร่อยไหมเข้าใจปะส่วนตัวนะที่ชอบมากๆแบบ ถ้าย้อนกลับไปคำถามเดิมว่าถ้าเลือกเงินสิบล้านกับแซลมอนดองจะเลือกอะไร ก็ยังเลือกเงินสิบล้านอยู่แต่ว่าเอาเงินสิบล้านมาซื้ออันนี้กินเข้าใจยัง ใช้เงินเป็น คิดแบบ ไฟว์ ห้า จี เข้าใจยังเดี๋ยวนะคนตาใหญ่จนเหมือนตาเหล่บางทีมองมองมองหลายรอบแล้วเหมือนตาเหล่หลายรอบแล้ว ยิงมันแคทเธอรีนอ๋ออยากให้ลืมชมคือน้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยอะเดี๋ยวทุกคนได้ไปจะได้ชิมกัน เพราะนั้นวันนี้ ลาไปใส่กู ลาปาหลันกอ ไปก่อนนันกร มากานันกา กาวเกากากา หนูเล็กกากา ไซกอลันโก ดันโกไดโก ดัมกูไดกู กุกกูดาโก โกโกไดโก กองไกไดดอ ดันนมดำดุย ดำดุยไดนูดำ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 อ๋อทุกคนลืมอะไรรู้ไหม เพิ่งเห็นยอด follow ใน YouTube ยอด subscribe แกการพูดทุกครั้งของเราเป็นผลเหมือนกันนะ ขอบคุณทุกคนนะที่กดกัน ก็นี่ละกันสิบรางวัลนี้ถือว่าเป็นการแบบให้คนดูคืนกำไรให้คนดู โอเคไหม ก็ใครที่มาดูใหม่ก็เล่นร่วมเล่นกิจกรรมได้นะ ก็แจกให้เหมือนกันถ้าเกิดว่าสุ่มได้เป็นสิบคนนะคะ ก็ฝากทุกคนเหมือนเดิมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็เอ็นดูอีสมารูอ้วนไปนานๆนะ พยายามจะนำเสนออะไรให้ทุกคนชอบหาเรื่องมาพูดแก มีบางทีมีคนบอกว่า พี่เขาหาเรื่องอะไรมาพูดนะแก ฉันไม่ได้ว่าแบบอยู่ดีอยากจะพูดอะไรก็พูดโบเบ้จะพูดนะ ฉันน่ะถ้านึกเรื่องในอดีตตัวเองออกเมื่อไหร่อ่ะ ฉันเขียนหัวข้อเรื่องไว้ว่าเออเรานึกเรื่องนี้ออกนะเรื่องนี้ออกนะ แล้วฉันก็เอามาพูดไม่ใช่ว่าแบบว่า คิดตรงนั้นแล้วพูดตรงนั้น ไม่ใช่ไม่ทำการบ้านนะแกฉันทำการบ้าน แล้วก็ฉันแบบ พยายามนึกเรื่องในอดีตตลกๆแล้วก็แบบจดหัวข้อไว้มาพูดให้ทุกคนฟัง อยากให้ทุกคน happy อยากให้ทุกคน joy เพราะว่าอีสมารูอ้วยกินคู่กับอะไรก็อร่อย ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาถึง อี พี นี้ก็ เราตั้งใจทำ อี พี ต่อไปให้ดีที่สุดอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะใกล้เลิกเปลี่ยนกล้องแล้ว ให้ทุกคนแบบชมแบบ ชัดๆ แบบชัดๆ เข้าใจปะมีนาลูก เข้าใจไหมลูก แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ถ้าใครอยากได้ชุดโกวาโกซีเพียซิเมดาก็อย่าไปเร่งเราพ่อเขามา มาให้เราแล้วแบบเรามีพี่แล้วพี่ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เราอย่าไปเร่งรัดนะลูก ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ดูคลิปนี้อย่างมีความสุข Enjoy นะคะทุกคน แล้วขอให้เป็นหนึ่งในสิบคนที่ได้รางวัลนะคะ ได้รับโคเรดองไปทานกันสิบรางวัล บ๊ายบาย